ดีขึ้นปะ
แล้ว
ฮัลโหลดีขึ้นปะฮัลโหลดีไหมครับ
เออ ดีแล้วได้ยินแล้ว
แต่มันดีขึ้นปะหมายถึงว่าเสียงมันหายปะโอ้โห
ก็ดีแค่นั้น นั่นแหละเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่า เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานกับพี่เติร์ดแล้วก็พี่เมฆ
ใช่ซึ่ง ทุกคนก็น่าจะรู้จักพี่เติร์ดจากวง Tilly Birds อยู่แล้ว เสียงไอ้มันแบบสะท้อนมากเลยอะอยู่ของยูเป็นปะ
ไม่เป็น
โอเคคือไอ้พูดได้เลยนะ
อืม
คือแบบทุกคนน่าจะรู้จักพี่เติร์ดอยู่แล้วจากวง Tilly Birds แต่ว่า พี่เมฆเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักเหมือนกันแต่ว่าไม่ แบบทุกคนน่าจะเคยฟังผลงานเขาแต่ว่าไม่น่ารู้ว่า เขาเป็นคนทำคือเขาเป็นคนทำเพลงนิโคติน ซึ่งก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่คนหลายๆคนน่าจะรู้จักเหมือนกันก็เราก็ได้พี่ๆทั้งสองคนนี้มาร่วมกันทำเพลงนี้ให้กับเราว่า ก็
ไอ เขาบอกว่าเสียงสะท้อนอ่ะอันนี้คือเอาวางกับโต๊ะอยู่ปะ
ใช่มันต้องไม่วาง
ลองถือดิ
ฮัลโหล
สะท้อนอยู่ไหมฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหลสะท้อนอยู่ไหมครับ โอ้สะท้อนจริงด้วยคือไอคือตัวไอยังได้ยินเลย ทำไมอ่ะ ทำไม่เป็นนะ
นั่นแหละฮะanyway คือ เพลงเราจะปล่อยตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับผม นะได้ยินปะฮัลโหล bro
ได้ยิน อะไรนะบอกพูดต่อสิ
บอกว่าเพลงเราจะปล่อยตอนหนึ่งทุ่มตรง
6 โมงเย็น
อ้าว6 โมงเย็นเออ6 โมงเย็น เพลงเราปล่อย6 โมงครับทาง YouTube Channel NadaoMusic ครับผมขอโทษครับ6 โมง6 โมง ไม่น่าผมนอนน้อยวันเนี้ย ซึ่ง MV จะได้เห็นแล้ว
เสียงผมมันแบบ เสียงไอ้มันแบบ มากเลยอ่ะ นั่นแหละนะ ขอลองกลับเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะบร
โอเค